สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่ค่ะ แม่บุญถินก็ได้เห็ดมาอีกแล้วนี่ไปเก็บเห็ดมา
ก็เท่าเท่าหมดแล้ว
ได้เต็มตะกร้าเลยนะคะนี่
เห็ดเขาหมดแล้ว เห็ดแก่หมดแล้วนะครับ
นี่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 
เอาหมดแล้ว
นี่กำลังเอามาสดๆเลยนะครับ
นี่เห็ดค่ะ
นี่คือเห็ดอะไรครับแม่
นี่แม่บุญถินอู้เห็ดละโงก
ละโงก
ว้าตัว
ทำไมคือดอกใหญ่แท
คือดอกให้ญ่แท้
ไปเบิ่งดู พี่น้อง
นี่ครับ นี่ขออนุญาตจับนะครับ
ดูดูดูจับเลยค่ะ
ว้าตัว
double เห็ดละโงกเลยนะเนี่ย
โอ้เนี่ยครับ เห็ด
อุ๊ยทำไมมัน
เห็ดถ้ากินได้หรือกินไม่ได้ ให้สังเกตที่มดหรือว่าแมลงนะครับนะ ถ้ามีมดมากัดมากินเนี่ย
อาดูสิ
แสดงว่ากินได้นะครับ
ไปเอาใส่นอนี่ค่ะเห็ดนี่
ครับดูเขาดูอะไรกัน
เพราะว่าถ้าว่าเป็นพิษเนี่ยมดจะไม่กินนะครับนะ
ไปเอาใส่นอเห็ดนี่นอ คือมาดอกใหญ่แท้
ของป่า
ดอกใหญ่โอ้โหหนักด้วยอ่ะไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาน้ำหนักดีด้วย
สามดอกนี้คงจะได้กิโล
แล้วมันจะมี แล้วจะมีแม่ดาก็มีเห็ดเห็ดแบบเห็ดไม่กินไม่ได้มันอยู่ข้างๆกันเราจะรู้ไหม
รู้ค่ะ
รู้
รู้เลยเนาะประสบการณ์เนาะ
รู้
ตกลงว่าเป็น
ค่ะ
รู้นี่เพราะเราสังเกตมันจะมีรอยอยู่เนาะแม่เนาะนี่แม่หันให้ผมดูหน่อย
เห็ดหรือล่มครับเนี่ย ดอกขนาดนี้เห็ดหรือล่ม
นี่
ไหน
สวยมากเลย
มันจะมีรอยมดกัดอยู่
ไม่ไม่นี่ ดูง่ายๆค่ะ คือเห็ดละโงกกับเห็ดเห็ดละงาก
นั่นน่ะ ทำไมดอกใหญ่ขนาดนี้
ฮะ
เห็ดละโงก
ก็เห็ดละงาก
อันนี้เห็ดละงาก
เห็ดละงากก็เหมือนเห็ดละโงกนั่นแหละ
เดี๋ยว นี่ไข่มัน
จะกินไม่ได้ใช่ไหม
ไข่มันจะเท่ากันเลยนะคะไข่ใบไข่ใบใหญ่เท่ากัน
นั่นเห็นไหมนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็อยู่ใกล้กันด้วยนะคะ
อันคอยไปหาซื้อ
แต่ก็กินไม่ได้
แล้วสังเกตดู
ก็จะดู
หน้าเห็ดละโงกนี้จะเรียบลื่นนะคะ
อืม
แต่เห็ดละงากนี้ เคยเห็นไหมคะ หน้าคนเป็นสิว
อ๋อจะเป็นตุ่ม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 
จะเป็นตุ่ม
ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะสังเกตง่าย
เอ อเออ
ๆ อันนี้เรียบเนียนนะคะ
นี่เห็ด
เออ
ลื่นนะคะ
ละโงก
ค่ะลื่น
เปรียบเทียบก็
เพราะ
นี่ก็หน้าหน้าอย่างหน้ากัปตันนี่กินได้ แต่หน้าอย่างผมกินไม่ได้
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าหน้าเป็นสิวนี่กินไม่ได้นะคะ
เออประมาณนั้น
ใกล้กันก็อย่าเอาเด็ดขาดนะคะ
เออ ประมาณนั้น
อ้าวแล้วนี่เห็ดอะไรครับนี่
ไข่มันก็เหมือนกันค่ะ ไข่มันก็เป็นตุ่มๆเหมือนกัน
แต่
อันนี้เห็ด
แต่กัปตันมันจะมีพิษภายในนะครับ
เห็ดไข่ทั้ง
อ๋อ
เห็ด
เหรอคะ
ครับ
ไข่
อันนี้เห็ดละโงกเหรอครับ
ถ้าลองได้กินเข้าไปประมาณสัก
ละโงกข้าง
โอ
ช้อนสองช้
ล่างเห็ด
้
อนมันจะมี
ตะไคร้
ครับผมจะ
พิษตามหลังครับ
นี่เห็ดตะไคร้
อร่อยเลย
เห็ดตะไคร้มันก็เป็นแบบนี้แหละนี่
ก็แม่ดาก็เคยเห็นอยู่ว่าโอ้ยไข่
อ๋อนี่คือเห็ดไข่
นี่แหละเอา
ใครครับใคร
อัน
ไปปิ้ง
ของใครครับ
เห็ดไข่ไม่ใช่
เห็ดไข่
ไม่รู้ไม่รู้ว่า
เห็ดเรา
เห็ด
เห็ดไข่
ไม่มีของใครผมเอานะ
เออ
นี่
เห็ดใครมันจะเป็นสีนี่เลยมันจะมันจะเป็นสีสี
ค่ะเห็ดไข่
เห็ดละโงกครับนี่เป็น
ฟ้าๆไอ้สี
จะเป็น
อย่างนี้ครับ
เขียวฟ้าๆนี่ออกมาเลย
คนไม่รู้เนาะ
ว้าทุก
อย่างผมนี่จะไม่รู้หรอกว่าเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดอะไร
ขออนุญาตจับหน่อยนะ
ค่ะ
จะไม่รู้เลย
นี่เห็ดไข่นะครับ
เพราะไม่ค่อยกินเห็ด
กล้องเจ้าเด้แม่บุญทินเจ้าประไทยบ่
เอาได้ยินข่าวว่าพ่อตาอยากกินแกงเห็ดไม่ใช่กับตัน
ครับผม
กัปตันเหมาเลยนะวันนี้
เห็ดใครไม่รู้ครับ
เอาเห็ดไข่นะคะ ไม่ต้องเอาเห็ดละโงกนะคะ
ถ้าไม่มีเห็ดใครก็ผมก็เอาเอง
พ่อตาเขาบอกว่า
สวัสดีค่ะ
ก็ได้ครับโอ้มีเห็ดอะไรไม่รู้ด้วย
บอกว่าจะ ซื้อมากยา
ของเรามาจากป่าแล้ว
ค่ะเห็นไหมคะมาจากป่า
เต็ม
นี่
จะเป็น
ตะกร้าเลยเนาะ
นะคะเห็ดละโงกนะคะโอ
นี้นะคะ
ไปเอามาจากไหนเนาะนี่
้ย สี่ดอกนี้ได้กิโลแน่ๆเลยค่ะ
จะสัง นี่มันจะมีเป็นไข่ไข่อยู่ตรงนี้เนาะ
มาจากป่าแล้วก็มาหาเห็ดซะก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำค่ะ
ขายเห็ด ค่ะนะคะนี่มาชมเห็ดแม่บุญถิน
ฮะ
นี่เพิ่งลงมาจากเขาเลยนะคะ
กันค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
ตกลงคือ
แม่กุถิแม่บุญถินกกอก
ไม่ได้กลับบ้านเลย
ใครนี่โลเท่าไหร่
นะคะช่อง YouTube
นี่
แม่
ของเรา
ฮะ
บุญกกอก
เป็นทั้ง
ผมมีเวลามันมี
นะครับ
แม่ค้าเป็นทั้ง
ขึ้นเขาไปหาเห็ด
เห็ดไข่ก็สามร้อยถ้าตุมๆ
เป็นทั้งยูทูบเบอร์นะคะ
ครับ
หาเองขายเองนะคะ
อันนี้นะอันนี้ของใครครับ อันนี้
ของแม่บุญถินค่ะ
ไม่
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลย
ค่ะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี่ขายเท่าไหร่ครับ
หาเองขายเองแม่ดาก็หาเองขายเองนะคะ
ยังไม่ได้ขึ้นต้องขึ้นช่างก่อน มันจะได้
ต้องสร้างก่อน
อ๋อ กัปตันจะเหมาแล้วอ่ะ
ไม่โกงกัน
ผมว่าจะเหมาเลยนี่
เขาไม่ได้เหมา
เหมาเลยอ่ะ
โอ้เหมาตะกร้าเลยเหรอ
เอาเอาเลยเอาเลยวันนี้เงียบด้วยไม่มีคนเอา
จะได้ไม่โกงกันนะ
ค่ะ
เหมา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 
เหมาเลยสองร้อย
เดี๋ยวแม่แยกดอกจูมดอกบานให้
เหมาเลย
ทุเรศ
ไอ้นี่มันจะเห็ด
ก็ทำงานครึ่งวันเองไม่
นี่นะคะ
โอ
ถึงครึ่งวันเลย
สี่ดอ้กนี้ค่ะได้กิโลเลยนะคะนี่
ย ทุเรศมาก
อันนี้มันจะเป็นเห็ดไข่ทั้งนั้นเลยนะ
เหมาสองร้อยเลยครับ
โลสามร้อยนะนี่น่ะ
เนี่ย
ว้าว
อันนี้โลสามร้อย
นี่กิโลสามร้อยนะคะ
ไหนไหนผมจับดูดิ
ยังยัง
อ่านี่ประมาณ
โลกว่า
ยังไม่แยกค่ะ ยังไม่คัดแยก
ไม่ถึงโล
อันนั้นด้วยเอาใส่ดิอ่ะ
อาจจะโลเนาะ
ทำไมมันจะไม่ถึงโล
แปดขีด
เอา
มันหนัก
แปดขีดแปดขีด
ช่างช่าง
โลกว่า
นั่น
วิโลกว่าเลย
โลหนึ่งขีด
โอ้ยมันหนักเทเด้อ
บอกตายเป๊ะเลย
อ้าวมีลูกค้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเขามาซื้อเห็ดแล้ว
นี่ขนาดเราออกแล้วนะนี่
มีลูกค้ามาแล้ว
ใช่
มาซื้อเห็ดไหมคะ
แต่ว่าน้ำหนักดีเนาะ
อ่ะซื้อกล้วยครับซื้อกล้วย
อ๋อกล้วยค่ะ ขายขายค่ะ เดี๋ยวไปขายกล้วยก่อนนะคะเอ๊ะ
ซื้อซื้อเห็ด
มากินข้าวด้วยค่ะ
อันนั้นเห็ดแล้วข้างบนก็เห็ดนะน่ะ
เห็ดค่ะ เห็ดค่ะ
เนี่ยเห็ดนะนี่
กล้วยหวีละยี่สิบค่ะ
โอ้นี่ก็เห็ดเนี่ย
โอ้ยดูน้องไม้เอาล่ะ
นาเดียถือกล้องให้แม่หน่อยลูก
อุ้ยขอโทษนะครับอันนี้มันบังเด้อ
อ่านเดียวค่ะ น้องไม้อวบแล้ว
แป๊บเดียวเนาะ
เดียถือกล้องให้แม่หน่อยเร็ว
ไม่แป๊บแล้วถึง
เร็วเร็วแม่จะขายเห็ดนี่
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
ได้ครับเป็นตะกร้า
เอาหวีเดียวบอกคะ
ไป
ว่าเห็ดโคนหรือเปล่าเนี่ยเห็ดปวกเนี่ย
เห็ดไข่มาเอาบอกคะ
ตรงไหนเอ่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้มันกินได้อยู่เหรอครับ
โอ้ยอะไรเจ๊
คิดว่าดีใจคิดว่ามาซื้อเห็ดนะคะ แต่ที่ไหนได้เขามาซื้อกล้วยเนาะ
อันนี้ไม่ใช่เห็ดผมใช่ไหม
หวาน ไม่ใช่ถ้าเป็นแบบนี้นะหวาน
นาเดียมาทานข้าวลูกนาเดีย
เผ็ดหวาน เนี่ย
นี่หวานนี่หวานก็ดูดิมดขึ้นนี่ไหมเนี่ย
ถ้าเห็ดขม
นาเดียมาทานข้าวมะ
เนี่ย
นี่นะคะ
เดี๋ยว
อืมมันมันน่ากลัวเนาะ
ไปไหมลูกไปแม่กินข้าวไหมอุ้ย FC โอ้โห ขอโทษด้วย
โอ้เห็ดเห็ดตะไคร้
ไปไปเดี๋ยวแม่ก็ไปกินลูก
แถวนี้ไม่มีเห็ดพึ่งเนาะ
โอ้ย นี่
ถ้าถ้าได้เห็ด
มีมี
เห็ดพึ่งนี้
ใหญ่มากนะครับ
เห็ดพึ่ง
แต่ตอนเนี้ยที่อยากกินก็คือเห็ดตาโร่
เป็นขีดเลยครับ ดอกนะ
ถ้าได้
มายำ
โลยังไม่ทันออก
ถ้าได้เห็ดคูณเอามาให้ผมนะครับ
นี่อ่ะครับดอกขายให้ครับอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวมันก็ออก
ผมขายให้สองร้อยครับเอ้าไหนอ่ะ
ดอกละสองร้อยเลยเหรอ
ครับเอามันหายากเนาะ
โอ้โห
พี่อ๋อ
หึ
หอมนะเห็ดปลวก
พี่อ๋อตาใหญ่อยู่แล้วจะกินตาเห็ดตะโลไปทำไมเดี๋ยวตาก็ใหญ่ขึ้นอีกหรอก
อื้อหือหอม หอมมากนะครับนะเห็ดโคน
ตาจะสวดเลย
ตาจะ
อยาก
ล่ะทีนี้
สวดเลย
ได้สักหนึ่งกิโลนะครับ เอาไป
ตาลูกก็จะกลายเป็นตาสวด
อยากเห็ดเนาะเห็ดตาโร่เนาะ
เห็ด
ค่ะ
สายๆมาจะทำ
แต่ว่าเห็ด
เห็ด
YouTube
เห็ด
ตาโล
เช้าๆจะ
ตาโล
ผมเรียกว่าเห็ดตาสวด
ไปทำ ขายเห็ดนะครับ
เห็ดตาโลเดี๋ยว
ยำ
ช่องทาง
ค่อยออกค่ะ
แล้วมาบอกว่าไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์เราจะเชื่อไหมเนี่ย
ยำอร่อยมากเลย นี่สองดอกกันนาย นายสองดอกแล้วนี่
นี่นี่นี่
เออ
ก็
นี่
หาเห็ด
กิน
นี่
เก่งอย่าง
กินมัน
ได้สองดอกแล้วได้สองดอกแล้ว
นี้แล้วบอกว่ามีเงินซื้อโทรศัพท์
คิดว่ามันหมด
นี่
เนาะ
ไปแล้วนะคะเห็ดละโงกยังไม่หมด
นี่ได้เป็นพันนะเนี่ย นี่ได้เป็นพันนะเนี่ย
ก็
เนาะ
ไม่หรอกเห็ดช่วงนี้
เห็ดมันก็ออกไม่เยอะ
แต่
มันก็ออกเดี๋ยวมัน
แต่ออกไม่เยอะ
แต่มันจะ
ก็หมดแล้ว
คาดว่าเป็นพันไหมเนี่ย
มันจะเริ่มบางๆแล้วช่วงนี้เนาะ
อืม
คงไม่ถึง
บางๆแล้วค่ะ
แต่นี่ไอ้นี่โลเท่าไหร่ไอเห็ด
เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้ว
เออแต่บางคนไปหาก็ไม่ได้เนาะ
ไอ้ไอ้นี่เป็นกองกองละห้าสิบบาท
ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่า
ทำเป็นกองไอ้นี่ถูกใช่ไหม
ที่เขาเนี่ยมีมีมี
ไอ้นู่นแพงใช่ไหม
ได้เห็ดปลวกมาสอง
พอมี
ไอ้นี่แพงนะนี่ไอ้นี่มัน
สองดอก
มีที่ที่รู้ว่า
เดี๋ยวเราใส่
อันนี้
เห็ดออก
ทีแล้วนะ
เห็ดอะไรนะ
นี่เห็ดตะไคร้ทั้งนั้นเลยนะ
ของเจ้าตัวนี้
เห็ดตะไคร้
มีกลิ่นหอม
ยังไม่ลง
เอาไป
อ้าว
เอาไปปิ้งแค่ดอกสองดอกก็
มันดับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังไม่ดับมัน
กินไม่หมดแล้ว แล้วก็
ได้อยู่
ถ้าเราไม่รู้จักป่าไปหาจะไม่เจอค่ะ
ไปตำ นั่นมันสวยมากเลยนะดอกตูม
ต้องคนคนรู้จัก
แสดงว่าที่ไหนออกต้องไปที่นั่นต้องรู้จุด
ตูมทั้งหมดเลย
ดอกจุมๆก็มีนะครับนะ
ค่ะใช่
ตูมทั้งนั้นแหละ
เหมือนกับแม่ดานี่แม่ดาไป
โอ้เล็กเกินดอกอันนั้น
นี่คือเห็ดอะไรครับนี่
ได้น้อยค่ะเพราะว่าไม่รู้จุด
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้ทั้งนั้นเลยแหละ
อ๋อเห็ดตะไคร้
ยังไม่โตนะลูกเห็ด
ต้องให้คนที่เขารู้
ค่ะ
อ๋อ ถ้าว่าปล่อยไว้นี่ไม่ได้
ว่าตรงไหนมันออก
อย่างแม่บุญถิ่นนี่เขาเดินตรงไปเอาเลย
เดี๋ยวมีคนเก็บให้แทน
อืม
เดินตรงไปเก็บเอาเก็บ
เขารู้เขารู้
เราต้องเก็บมาก่อน
เอาเลย เพราะว่าเขารู้เขารู้จุดว่าจุดจุดตรงนี้เห็ดเกิด
เป็นฟาร์มเป็นฟาร์มส่วนตัวเลย
ตรงนี้เห็ดไม่เกิด
ไม่ขมนะ เห็ดแบบนี้ก็ไม่ขมนี่เห็ดนีนเห็ดพึ่งนี
ตอนแรกผมนึกว่าเห็ดขม
เห็ดเนียน
นน้อย เห็ดพึ่งนีนน้อย
อ่ามีเห็ดเนนด้วย
นี่เห็ดเนียนน้อยนี่
นี่
ป้าทูมีเห็ดเนนด้วย
อืม เห็ดทำฟาร์มก็มีเห็ดเน้นน้อยก็มี
เห็นฟางคำฟางเห็นแล้ว
เห็ดเนนนะครับนี่
ทำไมถึงเรียกเนน
ชื่อแต่ละชื่อนะครับ
เอา
เดี๋ยวเจออีกสักหน่อย
ซื้อเห็ดครับซื้อเห็ดครับ
ทำไมถึงเรียกเรียกเห็ดเนน
เห็ดค่ะเห็ดขายเห็ดค่ะ
อีกสักหน่อยก็จะมีเห็ดอ่ามหา
อ่าขอทางหน่อยขอทางหน่อย
เห็ดอีหยังค่ะเนี่ยเห็ดตะไคร้
มีทั้งเห็ดละโงกเห็ด
นี่ครับเห็ดไข่
ตะไคร่ค่ะเห็ด
ไข่
ครับ
ตะไคร่นี่
จะขายกิโลเท่าไหร่
จะเอาขีดก็ขีดหนึ่งก็สามสิบบาท
กิโลละสามร้อย
นี่มันจะมีรอยมดกัดอยู่ ถ้ามดกัดเนี่ยคือ
รอยจิ้งหรีดกินแล้วเนี่ย
ได้นะครับ
จะมีรอยจิ้งหรีดกิน
ถ้ามีมดมีแมลงกัดนี่คือว่ากินได้นะครับเห็ด
ตลาดน้อยบ้านลุงพลกันนะคะ
เอาเท่าไหร่ครับ
เอาเอาดอกพี่ครับจะได้ต่อรองราคากัน
เอาเลยค่ะเอาเลย
บอสเดี๋ยวไปถามลูกก่อน
ค่ะ
จะเอาสามสิบบาทก็หนึ่งขีด
ดอกเดียวก็ขีดหนึ่งแล้ว
ขีดเดียวก็ขายครับ
อร่อยนึงเลยมั้
เอาร้อยหนึ่งได้ครับ
อร่อยค่ะอร่อย
ยังไงก็ขายครับ
เอาอร่อยนึงเราจะเอาอัน
สามขีดครึ่ง
เอาพวกนี้เราจะไปปน
อืมเอาเห็ดไข่หนึ่ง
อัน
มาจากที่ไหนครับแม่
เอาช่างเลยครับ
เอาหนึ่ง
มาจาก
ร้อยหนึ่ง
ร้อยบาท
ศรีสะเกษเพราะว่าเอา
อ๋อศรีสะเกษ
เอานุ่มๆบ่หรือเอาเทา
อันนี้มันบานบานมันจะเสียไปหอดบาน
ครับ
โอ้ผมก็เอาวัยรุ่นนั่นแหละ
เอาเอานี่ล่ะแม่ตังเรื่องให้นะ
เอาเอา
เปิดประประมูลครับหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท ประมูลคนแรก
กัปตันเดี๋ยวหมดก่อนนะ ไม่รีบเอาหมดนะ
อ่าผมกินหลายวันนะครับ
เดี๋ยวน้องกัปตันก็เหมา
ยังยังของไม่ได้ยังมี
คุณ
เอาไป
อยู่
ของไม่ได้ยังมีอยู่ไง
เสียได้จ้ะ
จ้า
แต่ที่ของไม่ได้ยังมีอยู่
ๆปุ๊บก็ได้ขายปั๊บเลย
วางยังไม่ทันได้เรียงออกจากถุงเลยครับได้ขายแล้วครับ
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้
เห็นถามแต่เห็ดเห็ด
เอาไปปนด้วยดิ
เป็นบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยว
เป้ากินเป้าเอาเด้อเฮ็ดหมดแล้วบ่ได้กินเด้อ
ลงมา
กินอีหลีนี่แล้วค่ะมันหมดนะ
หมดแล้วก็หมด
ชั่วโมงครับ
มีเวลากินเด้อเฮ็ด
นะฮะ ลงมาปุ๊บยังไม่ทันถึงอ่า
ที่รู้ไหนเนาะ
สามขีดยัง
ยังไม่ทันพักเหนื่อยเลยครับอ่าขายได้แล้ว
นี่มี FC มา
พอจะมีเห็ดชนะเนาะ
พ่อเราไปละทำเนี่ย
มี FC มาซื้อแล้วเด้อนี่
มันไม่ถินเนาะ พอจะมีของขายชนะ
จะซื้อไปป่นเนาะ
ค่ะซื้อไปคน
เอาไปปนอ่ะจ้ะ
ซื้อกันได้นะครับเนาะ
ค่อยเหมยแล้วก็โต๊ะเจ้าเด้เดินดับเดินดับ
พอเลยช่วงนี้ไปก็
ก็ประมาณ
ค่อยเวียนหัวนำ
สามขีด ครึ่ง
กินยาแล้วมันก็ฟัง
อ่านมันจะไปสี่แล้ว
อ่าไป
ยามันเลยเวลา
ร้อยหนึ่งไงวะ
อ้าว
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทแถมไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเอาตังค์กันนะจ๊ะ
แถมไปในตัวแล้วเกินไปแล้ว
เกินไปไม่เป็นไรไม่หยิบออก
แถมในตัวเราเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเอาตังค์มาให้แล้วจ้ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เฮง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 
กด subscribe ให้
โชคดีแล้วหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
แม่ดากกอกด้วยนะคะ
เงินเข้ากระเป๋าแล้วนะครับ
นี่นะ นี่นะเห็ดถ่าน